หน่วยที่ 12 จังหวัดของฉัน เรื่องที่ 3 คำขวัญและต้นไม้ประจำจังหวัด
Where am I and where are you? Tell me if you can do. I'm in Bangkok and you are also in Bangkok too. Where am I and where are you? Tell me if you can do. I'm in Bangkok and you are also in Bangkok too.
คำขวัญจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา เลอคุณค่ามรดกโลก เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายของคำขวัญประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะคะ ราชธานีเก่า หมายถึง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในอดีตเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศไทย นามว่า กรุงเทพทราวดี ศรีอยุธยา มหาดิลกภพนพรัตน์ ราชธานีบุรีรมย์ หรือที่เรียกกันว่า กรุงศรีอยุธยาค่ะ อู่ข้าวอู่น้ำ หมายถึง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก และยังมีแม่น้ำไหลผ่านสี่สาย คือ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำลพบุรี แม่น้ำน้อย ทำให้เหมาะแก่การเกษตรกรรมและการประมงค่ะ เลิศล้ำการกวี หมายถึง ในสมัยกรุงศรีอยุธยา มียุคทองของวรรณคดี วรรณคดีที่สำคัญ เช่น คำฉันท์ กาพย์ห่อโคลง ประพาสธารทองแดง จินดามณี มหาชาติคำหลวง คนดีศรีอยุธยา หมายถึง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีคนดี มีความสามารถทุกยุคทุกสมัยตลอดมา ได้เสียกรุงให้กับพม่าถึง2ครั้ง แต่ยังกอบกู้เอกราชกลับมาได้ เพราะมีคนดีมีความสามารถนั่นเอง จนมีคำกล่าวแต่เดิมว่ากรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีค่ะ เลอคุณค่ามรดกโลก หมายถึง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ให้เป็นเมืองมรดกโลกทางศิลปวัฒนธรรม เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2534 จึงได้จัดงานประจำปี เพื่อเฉลิมฉลอง โดยใช้ชื่องานว่า งานยอยศยิ่งฟ้า อยุธยามรดกโลก โดยมีการจัดแสดงแสงสีเสียง เพื่อถ่ายทอดประวัติศาสตร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงปัจจุบันค่ะ ต้นไม้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คือต้นหมันนะคะ ต้นหมันเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพราะในประวัติศาสตร์เมื่อพระเจ้าอู่ทอง ย้ายเมืองมาตั้งที่ตำบลหนองสโหนได้ขุดพบหอยสังทักษิณาวัตรอยู่ใต้ต้นหมันอันเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดค่ะ ดอกไม้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือดอกโสน เมื่อปีพุทธศักราช 1890 พระเจ้าอู่ทองทรงตั้งเมืองขึ้นใหม่ที่ตำบลเวียงเหล็ก ทรงเลือกชัยภูมิที่จะตั้งพระราชวัง ทรงเห็นว่าที่ตำบลหนองสโหนเหมาะสม เพราะมีต้นสโหนมากมาย ดอกสโหนออกดอกเหลืองอร่ามคล้ายทองคำสะพรั่งตา ดังนั้นดอกสโหนจึงถือได้ว่าเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
หลังจากที่เด็กๆได้รับชมคลิปวิดีโอ สาระความรู้เกี่ยวกับคำขวัญและต้นไม้ประจำจังหวัดกันไปแล้ว ต่อไปเราจะมาทำใบงานและแบบฝึกกันนะคะ
หนังสือร่องรอยการเรียนรู้หน้าที่ 36 ให้เด็กๆเลือกต้นไม้มา1ชนิด และนำมาเปรียบเทียบกับต้นไม้ประจำจังหวัดของเรา แล้วลองดูซิว่ามีอะไรที่เหมือนกันและไม่เหมือนกัน และช่วยวาดรูปในผังและระบายสีให้สวยงามค่ะ
หนังสือร่องรอยการเรียนรู้หน้าที่ 37 ให้เด็กๆทำความรู้จักกับต้นไม้ประจำจังหวัดต่างๆ กับพี่โต แล้วเขียนสัญลักษณ์ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ตรงกับภาพค่ะ ใบงานเสริมทักษะหน้าที่ 43 ให้เด็กๆบอกชื่อต้นไม้ประจำจังหวัด แล้วลากเส้นไปหาภาพสระเอาะ และฝึกเขียนคำที่ผสมสระเอาะค่ะ ใบงานศิลปะสร้างสรรค์หน้าที่ 38 ให้เด็กๆเรียนรู้ว่าจังหวัดแต่ละจังหวัดจะมีต้นไม้ประจำจังหวัดที่ถือเป็นต้นไม้มงคล เด็กๆรู้ไหมว่าต้นไม้ประจำจังหวัดของเด็กๆคือต้นอะไร แล้วติดกิ่งไม้ลงในกระดาษ และพับกลีบใบไม้ให้สวยงาม นำมาประกอบเป็นต้นไม้ แล้วเขียนชื่อต้นไม้ประจำจังหวัดของเด็กๆลงไปค่ะ